โอ้มื่อนี่พี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศเอ้ามาพี่น้องมาเศษๆน้ำกันมื่อนี่มาเออไอเด็กชิมาเด้อมาเด้อเห็นเขานดำกันเด้อมัดตุกูตุกคนเขากับบาปพดได้ปิ้งเครื่องในพี่น้องเครื่องในนี่สุดซอยจุเด้อพี่น้องเด้อบุริกินดิบนอนพี่น้องนอกกินสุปปี่เงาพี่น้องยันพนักยันมีพนักมียังเนอไหนยังเนี่ยนู โอ้ h, h l l ắm, e. mm ีนูน่น่าต้านเลยแล้วเดินตะบันเลยเนนะเอเอมนมาอันนี้เจลเด็ดเจลคมขมี่น้องเจลเพียอะเสรน้ำกันบอกว่าอะไรยิ้วแลมพัดกินน

เอองเท้าเฮ้ปั๊บกวนวต้องเท้าึ๊ปั๊บปัาเหมือนเบื่อตังปานนี่โอเเออเช้า

tôi nhìn hết rồi, bên này này là tôi già, bắt đi ba, giúp tôi I'm cái thế này à, hai năm, năm. đó vì lòng lên xe đó, buồn ô, phát gì nè phát ố nè được bạn bạn ta đây chứ yeah uh -huh.

ไอ้อยู nu, ่ทางกลางอ่ะนี ba ่ยรามนูพ er ี่น้องเนอะรานู้คงบาพดเธอมาแต่บ้าน

เดียวนตุะุตหลานโซนจ๋าเลยบน้เหลอไหนปังนังเลยจาแทวเด้อนะจะพูดรูปลองลงถึกนน่เลยดูเหลือบว้จุดึกน้นเป๊ะกนาดมอก็ได้มันจะเจีดนะครับ ยังท yeah. ี่ก็เราต้องวุ่นอ่างนีจังเด็กปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวหยุดเสียดุน่ะดูิล่ะตุือกเข้มเดี๋ยวนี้โอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บหลายเอ่ะคลิปนี้บ่มีหยังหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อการขอโจทย์ท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะเอ้าคนอื่นก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีเด้อพี่น้องนาบ๊ายบาย